แล้วเอาเรื่องนี้ยกทัพบันเทิงนะคะ ก็ไปถามสาวกิฟต์สิจ๊ะเขาก็ออกงานพอดีเหมือนกันก็ต้องถามเรื่องนี้แหละค่ะถึงเรื่องแบบหึงหวงแล้วก็ล่าสุดนะคะเขาเนี่ยก็ถ่ายภาพด้วยชุดบิกินี่สุดแซ่บกันเลยทีเดียวอ่าว่าที่คุณแม่คนนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องถามถึงการถ่ายแบบชุดว่ายน้ำสุดแซ่บที่เรียกได้ว่าพลิกทั้งสวนเนี่ยหลบไปเลยนะคะ เพราะว่าว่าที่คุณแม่ไซส์มินิกุ๊บกิ๊บกับคุณสามีตีหุ่นล่ำคุณผู้ชมดูสิคะโอ้โหอุ้มท้องแล้วเนี่ยเอียงจัดเต็มขนาดนี้ งานดีมีคุณภาพก็จากช่างพี่ใหญ่อมาตย์นี่แหละจ้าเดี๋ยวเจ้าตัวนะคะบอกว่าเป็นเซตที่แซ่บที่สุดที่เคยถ่ายมาเลย และไม่ห่วงนะคะถ้าหนุ่มบี้เนี่ยจะมีงานถ่ายแบบโชว์หุ่นนะแต่ถ้าเป็นกางเกงว่ายน้ำเนี่ยก็คงจะไม่ไหวนะก็ห่วงไว้บ้างนิดนึงอ๋อเหรอส่วนประเด็นตามหึงคุณสามีใน ไอ จี นะคะหรือว่าอินสตาแกรมเนี่ยก็สั่งให้หนุ่มบี้ลบลบแท็กออกเนี่ยเพราะว่าสาวแตงโมเคยมีปัญหากับเพื่อนสาวดิวอริสราหรือเปล่า เรื่องนี้ต้องให้สาวกุ๊บกิ๊บ confirm ว่าจริงหรือไม่จริงค่ะ
บอกว่าอยากเอาหัวกิฟออกไป อยากจะดูผู้ชาย ก็เนี่ยค่ะ ครั้งแรกที่แบบว่าถ่ายน่าจะแซ่บที่สุดแล้วมั้งเท่าที่กิฟเคยถ่ายมามี baby ด้วย ก็ดีใจมากที่แบบทุกคนชอบแล้วก็คนคงคาดไม่ถึงว่า เออ ก็ยังอุตส่าห์เนาะเออขนาดท้องขนาดนี้ก็ยังอุตส่าห์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีค่ะ
ขนาดนี้เราอนุญาต
กิฟว่ากิฟว่าเขาถ่ายได้นะคะ เรื่องงานกิฟไม่ค่อยยุ่งอะไรอย่างเงี้ยก็อยากถ่ายก็ถ่ายได้ตามสบายเลย ก็ให้เขาฟิตหุ่นให้เขาแบบแบบถ่ายไป แต่กิฟว่ากางเกงว่ายน้ำคงไม่ไหวอะถ้าเป็นกางเกงว่ายน้ำแบบโอ้โหแบบเป็นตัวเออบิกินี่วีขนาดนั้นอาจจะทำใจไม่ไหวอะเออไม่ได้ห่วงนะ แต่สงสารคนอื่นนะเออคอมเมนต์คอมเมนต์อะไรอะ
สามีหล่อหล่อจุง
แล้ว แล้วชมสามีแล้วเกี่ยวอะไรกับพี่แตงโม
ไม่แบบว่าตอนแรกบี้แท็กไหมแท็กหาโมแล้วแบบลบลบแท็ก
อ๋อ ที่อ๋อ
คนเลยโยงไปประเด็นว่าแบบว่าเรื่องดิวหรือเปล่าอะไร
อ๋อโอเคค่ะ ที่ที่พี่แตงโมเขามาบอกให้บี้ลบแท็กออกอะนะอ๋อก็คงเป็นเรื่องของเขาอะไม่เกี่ยวกับกิฟกิฟก็ชมสามีเป็นเป็นการหยอกล้อของเขาอยู่แล้วเขาชอบให้ชมก็ไปชมเขาปกติ เราก็เมนในสามีของเราไม่มีอะไรค่ะ
หลายคนโยงว่าแบบว่าที่เขาลบแท็กออกเพราะว่าแบบมันเชื่อมโยงกับเรากับดิวที่เคยมีปัญหากับ
อ๋อไม่เกี่ยวนะคะกิฟว่ามันมันไม่เกี่ยวกันนะคะ เพราะว่าเอ่อไอจีกิฟก็เมนไอจีของสามีส่วนเอ่อเรื่องพี่โมก็ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับกิฟนะคะ เพราะว่ากิฟก็ยังมีส่งการ์ดไปเชิญไปงานแต่งอะไรปกติค่ะ อาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือเปล่า
เอาละค่ะคุณผู้ชมแหมอยากจะบอกเลยนะคะว่างานแต่งวันที่ หก มีนาคมนี้นะเขาก็ร่อนการ์ดไป หาได้มีเรื่องกันที่ไหนล่ะคุณผู้ชม